ันี้วันที่18พฤษภาคม2568เป็นครั้งที่18ข้าพเจ้าพอใจเสนา2 3 1ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพระยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมาสมุทโธพระกวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระกวาตาธรรมโมธรรมัง โนภาวโตสาวกสังโคสังคังนามาสองบทบูชาพระไพรีพิณาตพระังสมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเมหิธระมาโนธานิบารมีหิจัทัสสติยาวะชีวังอหังพุทธทังธรรม,มังสังคังสรนังคโตปูเชมิรัตนะแต่ยังธรรม,มังจะรามิโสตินา จักวาเรสุอัตคันชันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชสาสุนันตุสักโมขทังสักเคกาเมจะจรูเปคิริสิคาราตเทจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะฆาเมตรวนาคาฮเนเกหวตุมมีเกเตคุมมาจายันตุเทวาชรลธรวิสเมยักกันทับ ธนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระว่จะนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัส,สวนกรการุไะยมพัทันตาธรรมัส,สวนกรการุไะยมพัทันตาธรรมัส,สวนกรการุไะยมพัทันตาสี่บทสวดกลุ่พะคาคณะมะางกระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธตะห้าบทสวดไตรสรณคมนะอาธะพุทธังสรณังนัจฉามิธัมมังสรณังนัจฉามิสังฆังสรณังนัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังนัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง นติยมปิพุทธังสระนังัจามิตติยมปิธรรมมังสระนังัจามิตติยมปิสังฆังสระนังัจามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานติเมสระนังอัญญงพุทโเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพปทานติเมสระนังอัญญงธรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพปทา นัตติเมสารนังอันยังสังโคเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสะปทาเจดบทสวดติรัตนปะปนามัคขาถาพุทธังนเมรัตนภูตสรีระจิตตังธรรมังนเมรัตนภูตวิสุทธิสาลัง สังงนะเมรัณะภูตะสุขศีรักิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยักวะหังสัมมาสโมสริตตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายยุตตะคุณโยขวะสัพปะวัตตังอัุมิตตยัมหิปิตัเทวยะถาติทันเถเอกลงวินาตทิตะ เบสะมะสัมภเวณะโลเกกทาจิจะจิเตนจักปาตุภูตังคัมพีระยานะวิสัยังอัตติตุกทะทุตสัทถังวินโยหิปันทิตะชัเนหิวิชันยะลูปังโลกัมหิเกหิจิกัฏฐานจุป,ปะ รัพภักียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกาย,ตายาะตายะนาเมหิเยวะชนตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัตสตังมณสิสุทะปัสาทะา,านังปุญญัติิกานณมะสมุตตะมะปุญะภูมังทุกขาประมุตจ,จะ นะมุขะสระนังคตานังบูชาระเหสุประมังอภิปูชะเนยังนิพพานะสัจจิกิริยายุยปะนิสสัตถังสัมมากิเรสะมาราโสทน,นะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเรหุปะเสวะนิยัง้ายเนหิจาปิสรนังคมะนิยะเมวะตัสมาหิตัง ตรัตนังสันนัง,ะนงขะตัมหะรักตินทิวังคณะเนสุนัมัสสะมานาอูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสัน,นจิตาตัดฐานุป,ปา,าริจะวิยาสัทร,รัตตาจาักุญเยนะตัถสุก,กะเตนะสุขีพะเวนุพระเวนุมุ เตเชนะตัสสะจัสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจธธรรมะวินยมิปมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิริยโตสุโคชังตัดสโสปะนิสยะจัยายะยอัยมปิโหตุวัตถุตตเยปะริจิโตสุป,ปะสาธกาโล นมะนมะการะสิทธิขาถาโยจักุบาโมหะมะลาปักตุสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชันตังวิเนย,ยัง ุทธังวันตังสิเดสามามิโรกัสนาทันจะวินายะกันจะตันเตชะเตชะยะสิทธิโอตุสัพันตรายาจะวินานสเมตตุธรมโมทโชโยโว,วิยะตัสสัตถุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมักคัง นิยานิโกธรรมัทรัสธาดีสาตาวะโอสันติกะโรสุจินโนธรรมังวะันตังสิรสานะมามิโมหัปะทารังอุปะสันตะภาหังตันเตชะสาเตชยัสิทธิโอตุสัพพันตรายาจวินานสัเมนตุสัทธมะเสนาสุขตานุโคโยโรกัสปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวากขาตัดธรรม,มงวิธิตังกรูุติสังฆระวะรันตังสิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัสมมนสีระทิดถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตระรายาจะวินานสันมเมตุ บทสวดนโมครหัตถกะขาฐานนโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตมัธรรมสสะสวะขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังขตสาปิวิสุทธสีระติโนนโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาทุกขังนโมโอมาการติตสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ ชันตุอุป,ปัตถวะนมโมการะนุภาเวนสุวัตถิโอตุสัพพธานมโมการลสะเตเชนะวิจิมิโหมิเตชวาสิกบ,บทสวดมหาสมัยสูตรเอวันมสูตร เังสมยังภักกวาสักเกสุวิหารติกะปิดวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสิทธิปัญจมัตเตหิภิ สตหิสเปวิวอรหันเตหิทัสหิจะโรกตาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปปติตาหันติภควันตังทัศนายะภิกขุสังกัญจัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตัทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิอัตติกะปิราวัตุสงมาอวเนมหาตาภิกขุสังเกนสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสตหิ สัพเพเหวะอรหันตหิตทัสหิจะโรกะทาตูหิเทวตาเยว,วุเยนะสันนิปติตาหนติพระกวันตังกัสสนายะภิกขุสังคันจะยันูนะไมยมปิเยนะพะกวาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตตวาพระกวะตโตสันติเกปัญเจกะคาถาพาเสยยามาติอัตโคต,ต,ต,ตาเทวตาเสยยะตา,ะาปิ มานาพาละวาปุริโสสัมมัญชิตตังวาภาหังปัสสาเลยยะปัสสะลิตตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะรหิตาภควัตโตปุระโตปาตุระังสุอัตโกตาเทวตาพะควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทางอาภาสิมหาสมโยปวันัสสงเทวกา ยาสมาคตาอคตัมมหิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปราชิตะสังกติอัตโคอัปราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาตางอาปาสิตตะพิกโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนุชุกะอังสุสาราถีวเนตานิคะเหตวะอินทยา นิรักขันติปันทิตาติอัตโกอัปปราเทวตาวัควโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปอริกังอินทังขีรังโอหัจจะมเมชาเตจเจันติสุทธาวิมราจักปุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ ตะโคอัปปราเทวตาพระวโตสันติเกอีบังคาตังอาปาสิเยเกจิพุทธังสนหคังตตาเสเนเตขบิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติตโคภคกวัปปิขูอามันเตสิเยภุยเยนภิกขเวทัสสุโรกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสะนายาติขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตติตา มัตฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุตตเตสัมปิภควันตานังเอตัปปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุสยถาปิไมหังเอตระหิตเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตปัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุธาเตสัมปิภควันตานังเอตัะปรมาเยวะเทวตาสันนิปรติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตัะระหิตอาจิคิตสามิพิขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเท,ทศิษสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถะทุกังมานสิกโรธัภาศิษาาสามีติเอวาเอวัมพันเตติโคเตพิกขุขคะวะโตปัจจัดโสสุขคะวาเอตตะทะโพจจกสิโลกะมนุษย์กัามียะ ชกุมาตทัตสิตาเยสิตาคิดิคัพรังปะหิตตาสมาหิตาบุตรถูสีหาวรันดีนารโะมังสะพิสัมพุทโนโอทาตมนัสาสุทาวิปัสสนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตะวะวเนกาปิละวัตเวตโตอามัตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตเตวิชาณาถพิกโวไดจะอาตบปะมักกะลุง สุตตว,วาพุทธะสาสนังเตสัมปตุพระหุจานังอมนุสสานะทัศนังอัปเปเกสัตตะมัตตคุงสหัสสังอัตถสัตตลิงสตังเอเกสหัสสา,านังอมนุสสานมัตถสุงอัปเปเกนันตัมมัตตคุงทิสาสัสาพพะุตราอัคุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตตวานัจจโุมาตโตอามัมตะยิสัตตะ สาวเกศาสนีลนัตเตเทวากายาอภิกกันตะเตวิชานาทะิกโกเจโวหังกิตายิามิคิราหิอนุปุปปโสโสตะสหัสสาวยักขาภุมมากาปิดวัตถวาอิต,ติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนังชัสสหัสสาเหมะวัตตายักขาน,นานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุตติมันโตวันณะวันโตยัสสิโลโมทมมนาภิกกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังสาตาคิตราติสหัสสายะขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันณะวันโตยัสสิโลโมทมมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนาง อิเจเตโสระสะสะหัตสายัคขานานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสิโนโมทมามนาอภิกามุภิกขูนางสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจะสสตตายัคขานานัตะวันนิโน อิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนะวันโตยัสสชิตโนโมทะมานาอภิกกามุพิกขูนังสนิติงวะนังคุมพิโรราชาคะหิโกเวปุรัสนิเวนสนัง พิญโยนางสตตะสหัสสองยักขานางปัญิารูปปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงว่นางปุริมันจทิสังราชาทัตตะรัตโตปัสสาสติคันทัพพานางอัทถปฏิมหาราชายัสัจสิโสปุตตาปิตตสภาวะโวอินทะมานามหาปรตอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัจสิโนโมทมานาอภิกามุ ิกขูนางสมิติงวันางทักขินั้นจาตทิสังราชาวิรูวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอัิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปีตัสสะพะหโวอินทะมานะมหับภะราปิิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสะสิโนโมทะมานาอภิกามุ ิคูนังสมิติมงมะนังปัจจิมันจะที่สังดาชาวิรูปกโขปัสสาสตินาคานังอัิปติมหาราชายัตสิโสกุตตาปิดตัสะพะโวอินทมานามหาปะระอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัตสิโนโมทมานาอภิกามุพิขูดังสมิติมงวะนังอุตตะรัญจะที่สังราชากุเวโรตัปัสสาสติยักขานังอัิปติ หาราชายัสสสีโสปุตตาปิตตสสะพะหวอินทะมานะมหัปพรราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิคูนังสมิติงวะนังปุพิมะกที่สังคตะรัตโตทักขิเนนะวิรุณหกโกปัชิเมนะวิรุปะโกกุเวโรอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชา สัมมันตาจตุโรทิสสาทัตทันรมมนาอัตถังสุวัเนกปิประวัตเวเตสังมายาวิโนทาสอาคูวันจะนิกาสัทธามายากุนเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกมมเสตโตจะกินนิมันตุนิมันตุจะปะนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตติจิตตเสโนจะขันทัพโคนโรราชาชัตโนสัพโออาคูปัญจะสิโคเจวะ พิมพระรูสุริยมัชสาเอเตจันเยจักราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนภาษานาคาเวสาราสหตัดฉัตรกัมพัรันสตักราคาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตระถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมะนาโคโสปาคามิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสาหะรันติกิปปาทิจาปักกิวิสุทธจักขูเวหายัสาเตวานัปมัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังหลพยันตทานาคราชนมาสิสุปนัโตเขมะมากาสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปปวะขยันตานาคาสุปันาเสนนัมกังสุพุทตังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวสวั เสเตอิทธิมันโตยัสสัสีโนกระกัญชามหาปิสมาอัสุวาธานเวกษะเปปัจจิตติสุจิตติจัตประหารราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจันามกาสันหิตวาพระปิงเสนังราหุปัตตะมุปากะมุสมโยธานิพัทเทนเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจัตเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวโรนาวโรนาเทวาโสโมจัยสสะสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัศธากายาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกา นังเวทุจัเทวาสหะตีจัตสมาจัททเวยมาจันทักสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตะสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตะนักขดานิปุรักกิตตวะอาคูมันทภะราหกะวัสูนังวัโสโวเถโทสกโกปาขะปุตินทตุทเสตเตทัทธากายาสัเพนานัตตวันนิโนอิทิปันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสักิโนโมทมานาอภิก ผิดขูนังสมิติงว่านังอัตถะกูสหภูเทวาชรัมมกขิสิขาติว่าอริทธกาจะโรชาจอบุมาภะนิภาสิโน วรรณาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอเน,นชะตาสุรยะรุกิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัสเสต,เตทัศตากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสะสิโนโมทัมานาอาพิกามมภิกขุนังสมิติงวะนัง สัมมานามหาสัมมานามานุสมมามนุษสุดตมากิททาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอัถคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโลปารคามหาปารคาอาคูเท е วายัสสิโลท,ท,ท,ทัสเตทัศทากะยาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโล โมทัมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสุกากรุปมหาอรุณาอาคูเวคนะสาสหโอทาตะไครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักกะสัทธามัตตาหารคัจชามิสกาจะยสัตสิโนทนายังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัศธาตายาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทิปันโตชุติ โตวันนวันโตยัสสะสิโนหมดทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันทักกาจจยัสสะสิโนสัมพิตตการมัสเสตตาโจตินามาจะอาสวะนิมานรติโนอาคูอัตถาคูปรินิมมิตาทัศเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทธิวันโตชุตติวันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุ พิขูนางสมิติงว่านางสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตะวันนินิโหน,นานามมวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัติศาสหาปะวุธะชาติมักขีลังโอขตินนะมานาสะวะาพระเขโมขะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปรม,มาปรมัตโตจกักปุตโตอิทธิมาโตสหสันนังกุมาโรติดโสจะ สปาคสมิติงมวนังสหัสสะพรม,มะโรกานังมหาพมมาทิติทติปุปปะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเศเสรัฐะอิสราอาคูปัญเจกบวะสวสติโดเตสนจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสัพรม,มเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะ มันที่อย่างเอทะคันทะพันธะ,ะราเคนะพันธะมัถุโวสัมมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตตทะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสเยปานินาตระมาหัจจะสรังกตวะนภพระวังยัตถาปาวุสโกเมโคธนัญโตสวิชจุโกตัทธาโสปัจจุทาวัตติ สังกุตโทอัศยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะิคิตตวะนจาจขุมาะตโะตอามัมตยิสตะสาวะเกศาเสนรเตมาระเสนาอภิกันตะเตวิชานาถภิกพุทรเดจะอาตตมักกะุงสุตตวพุทธสักษาสนังวิตาราเคหิปากามุงเนสังโดมปิอิจยุงสัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชัเนสุตาตาสิบเอ็ดบทสวดมังคะระสุดตังอเสวนาจะพารานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคระมุตตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจจกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะ เอต mm ัมมังครมุตตัมมังพาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังครมุตตัมมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังขโหอนากุดาจะตัมมันตาเอตัมมังครมุตตัมมังทานันจะธรรมะจะวิยาจะยาตการันจะสังขโหอนวัชานิกรมมานิ เอตัมมังคารมุตตมังคาราตีวิววรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอป,ปะมาโทจ,จะทธรมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะตตันยุตตาทารณธรรมสวะนังเอตัมมังครมุตตมังขันตีจะสโววะจัสาตาสัมมานานัจ ทัส,สนังเก,กาเรณะธรรมะสากาัจฉาเอตัมมังคารมุตตะม,มังตะโปจะพรมัตจะริยันจะอนิยักษสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจจิเกริยาจะเอตัมมังคารมุตตะม,มังพุทัสสะโรกัธรรมเมหิจิตตังยัสนกรรมปติอโศกังวิรัชังเหมังเอตัมมังคารมุตตะม,มังเอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธ,ธะมัปะราชิตาสัพพัทธ,ธโสทิงคันฉันติตันเตสังมังคระมุตตะมัน